สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้แม่สายเย็นสิมาตำบักหุ่ง มันเป็นทุกครั้งเลยทุกคน ถ้าได้ไปนั่งรถไปข้างนอกแล้วรู้สึกว่าอยากกินแต่ตำบักหุ่งจักเป็นอีหยัง อยากกินแต่ตำบักหุ่งอยากแท้ๆอยากแท้ๆอยากกินแบบน้ำลายไหล เลยอะทุกคนเคยเป็นบ่ ไปดูกัน สิใส่พริกแห้งจ้าทุกคน ใส่เยอะๆเลย เพราะว่านางชอบกินเผ็ด ใส่หลายๆใส่กระเทียมหลายๆมันจึงแซ่บทุกคน ฝากนะคะ มาจ้ะ ใส่นางเอกของงานลงไปเลยค่ะ มักฮู ตำแบบให้มันเต็มคาราเบลไปเลยมัน กินแบบเต็มคาราเบลไปเลยทุกคน บีบมะนาวจวดๆ ทุกคนเออไปต้องเว้าสมแห้งเลย ใส่หมักทั่วมะเขือเลน